ถ้าวันนี้เราจะขออโหสิกรรม ยุติกรรมการกระทำนับจากนี้ต่อไปกับใครเราก็ขอได้ แต่เราก็ต้องทำใจ ว่ากรรมใดๆที่เราเคยทำไว้กับใครด้วยกายวาจาใจที่ตั้งใจแบบเจตนา ผลนั้นก็ย่อมจะบังเกิดผลตามการกระทำที่เราสร้างเหตุไว้ แต่วันนี้ถ้าเราขออโหสิ ก็คือเราขอไม่ใช่ขอที่เขา แต่ขอที่เรา ขอกับตัวเองว่าพอเถอะ พอได้แล้ว หยุดได้แล้ว มันทุกข์มากเกินไปแล้ว การที่เราขอเขา จริงๆแล้วคือการขอเรา ขอให้เราหยุดเถอะ เมื่อเราขอหยุดและเขารับรู้ในการขอหยุดของเรา มันก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดความใจเย็นขึ้นด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งใดที่เคยทำไปแล้วด้วยกายวาจาใจด้วยความตั้งใจกับใครๆ ผลย่อมเกิดขึ้นตามเหตุที่สร้างนั้นแน่นอน ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนว่าเจตนานั่นแหละเป็นกรรม ฉะนั้นอย่างน้อยๆ เราก็ยุติ เราก็ขอหยุดแล้วนะ ว่าเราจะไม่สร้างเพิ่มอีกแล้วนะ เรามาดีกันนะ ส่วนเขาจะดีหรือไม่ดี อย่างนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา ถ้าเขาคิดจะเป็นทุกข์ต่อ ก็แล้วแต่เขา แต่เราก็ต้องเตรียมใจไว้ให้พร้อมว่า เราหยุด แต่เขาอาจจะไม่หยุดก็ได้ เพราะเราก็คือส่วนหนึ่งที่เคยสร้างกรรมแต่ก่อนมา มันเป็นเหตุเป็นผล เป็นลูกโซ่แห่งวงจรของกรรม แต่ถ้าวันนี้เราตั้งใจหยุด หยุดที่เรา และเขายินดีหยุดด้วย นับจากนี้ก็จะไม่มีการสร้างกรรมเวรอันเป็นอกุศลต่อกันและกันในการต่อไปเบื้องหน้า แต่เท่าที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเราสร้างเหตุไว้ยังไงก็ต้องให้ผลไม่ช้าก็เร็วไม่มากก็น้อย ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรม หยุดเถอะ เหนื่อยมากแล้ว หยุดจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเสียที นี่คือการบอกตัวเอง เมื่อบอกตัวเอง ยังไงเสียก็เป็นผลดี อย่างน้อยใจดวงนี้ ก็สงบลง ไม่ฟุ้งซ่านด้วยประการทั้งปวง ขอเจริญพรกับพวงมาลัยที่เห็นวันนี้ ขอเป็นกำลังใจ